สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการพับเหรียญโปรยทานดอกกังหันลมค่ะ ง่ายแล้วก็ประหยัดริบบิ้นด้วยนะคะ วันนี้ใช้ริบบิ้นเบอร์สองจำนวนสี่เส้นค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละยี่สิบเจ็ดเซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเรียงทั้งสี่เส้นให้เสมอกันค่ะ วัดลงไปที่ความยาวแปดเซนติเมตรครึ่งค่ะ วัดได้แปดเซนติเมตรครึ่งแล้วพับลงไปค่ะ วางลงไปเลยนะคะ หยิบขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะเพื่อเป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ เส้นต่อมาคือเส้นที่สองเอามาคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นต่อมาค่ะคือเส้นที่สามค่ะเอามาคล้อง เส้นที่สองค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนนะคะ เส้นต่อมาเส้นสุดท้ายจับตรงรอยพับสอดมาจากทางซ้ายมือ สอดผ่านเส้นที่หนึ่งมาค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นเส้นสุดท้ายให้กว้างๆค่ะกางออกรวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางด้านซ้ายสอดผ่านมาทางด้านขวาค่ะ บีบกดทุกมุมให้กระชับนะคะ หลังจากนั้นให้เราพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ บีบกดทุกมุมให้กระชับค่ะ หลังจากนั้นให้พลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ เริ่มจากเส้นสีขาวนะคะ พับมาทางขวาค่ะ พับปลายริบบิ้นมาทางขวาค่ะ นำปลายริบบิ้นกลับขึ้นมาค่ะ ปลายริบบิ้นเราจะชี้ไปทางซ้ายนะคะ นำปลายริบบิ้นลงมาสอดด้านล่างค่ะ สอดเข้าไปที่ฐานของเส้นสีขาวที่เราทำนะคะ ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางด้านซ้ายดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นที่สองเส้นสีน้ำเงินค่ะ เส้นริบบิ้นเส้นที่เราทำชี้มาทางขวาค่ะ นำปลายริบบิ้นวนกลับมาทางด้านซ้ายค่ะ หลังจากนั้นนำปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีน้ำเงินที่เราทำค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางด้านซ้ายดึงออกมาให้กระชับค่ะ ได้สองกลีบดอกแล้วต่อมาเป็นกลีบดอกที่สามค่ะ พับเส้นริบบิ้นนะคะ พับเส้นริบบิ้นมาทางขวาค่ะ วนปลายริบบิ้นกลับขึ้นมาค่ะ วนกลับมาทางด้านซ้ายนะคะหลังจากนั้น นำปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางด้านซ้ายค่ะดึงออกมาค่ะ ต่อมาค่ะเส้นสุดท้ายเส้นสีน้ำเงินเอาสีขาวหลบมาค่ะ พับเส้นริบบิ้นมาทางขวาค่ะ นำปลายริบบิ้นวนกลับมาทางด้านซ้ายนะคะ นำปลายริบบิ้นสอดลงไปนะคะ ตรงเส้นสีน้ำเงินค่ะ ดึงปลายริบบิ้นออกมานะคะ ทำครบทั้งสี่เส้นแล้วขั้นตอนต่อมาค่ะ เริ่มจากเส้นสีน้ำเงินเอาสีขาวหลบมาค่ะ เส้นสีน้ำเงินที่เราทำดึงขึ้นไปด้านบน พับปลายกลับลงมาค่ะ บิดปลายไปทางขวาค่ะให้ได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีน้ำเงินค่ะ ปลายริบบิ้นจะมาทะลุออกด้านล่างสีขาวนะคะ ทะลุออกด้านล่างกลีบดอกสีขาวค่ะ ดันกลีบดอกสีขาวขึ้นแล้วดึงปลายริบบิ้นออกมาค่ะดันขึ้นไปนะคะดันขึ้นไปแล้วดึงปลายริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาคือเส้นสีขาวเอาสีน้ำเงินหลบมาค่ะ เราจับปลายริบบิ้นขึ้นไปนะคะ พับกลับลงมา บิดไปทางขวาให้ได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ดันไป ดันกลีบดอกสีน้ำเงินขึ้นไปค่ะแล้วดึงปลายริบบิ้นออกมาค่ะ นี่ค่ะ ได้สองกลีบดอกแล้วนะคะกลีบดอกที่สามค่ะ สีน้ำเงินค่ะเอาสีขาวหลบมาค่ะ จับปลายริบบิ้นขึ้นไปวนกลับมาค่ะ พับปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีน้ำเงินค่ะ ดันกลีบดอกสีขาวขึ้นไปแล้วดึงปลายสีน้ำเงินออกมานะคะ เส้นสุดท้ายค่ะ เส้นริบบิ้นเส้นสีขาวค่ะ พับปลายริบบิ้นขึ้นไป พับกลับลงมา บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ดันดันกลีบดอกสีน้ำเงินขึ้นไปนะคะแล้วก็ดันปลายสีขาวออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะครบทั้งสี่เส้นค่ะ พลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ เส้นริบบิ้น ด้านบนสอดลงมาค่ะ จากขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ จากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ ซ้ายมือสอดผ่านมาทางขวาค่ะ บีบกดทุกมุมให้กระชับนะคะ ให้ครบทั้งสี่มุมนะคะ ฐานของริบบิ้นเราจะได้แน่นขึ้นนะคะ หลังจากนั้นให้ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ตัดให้ครบทั้งสี่ค่ะ ทั้ง สี่มุมเลยนะคะถ้าเพื่อนๆชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ